ชวนกู๊ดมาเล่นให้รักชวนกู๊ดมาเล่นดิ
กูดมาเล่นแล้ว
มาเล่นกัน
มาเล่นกันครับ บ้านนี้มันบัง กูดเดี๋ยวบ้านนี้ได้ไหม เดี๋ยวบ้านนี้ได้หรือเปล่า ได้ไหม
ได้ครับ
เนี่ย
ชวนกู๊ดเข้าไปกู๊ดเข้าบ้านกับรักเลย เข้าบ้านกับรักหน่อย รักทำอะไรเนี่ย
รักกำลังดีเล็กอยู่
เอาทีเล็กเข้าบ้านนะลูก
เอาดีเล็กก็บ้านนี้ มันไม่ได้แน่เลยเนี่ย
เข้าไปข้างในลูก เอา ไอ้ขี่รถ แมคโครลง สุดยอดเลย <laughs> ไม่สนใจ
ไปบ้าน
ไปบ้านกู๊ดเข้าบ้านแล้ว
ทำรู้
อ๋อมีจักรยานด้วย จักรยานขาไถไปเลยไปเลย มาเลยมาเลยมาเลย ขี่ได้ไหม ไปเลยลุย ได้ไหมได้ไหม <laughs> ทั่วบ้านเลย แบ่งกันแบ่งครับ
เราจะเอาดีม่วงนี้
สีม่วงใช่ไหม พี่อาคินแบ่งแล้ว
เราไม่เอาดีแดงเราจะเอาดีม่วง
ไม่เอา
เราเอาดีม่วงเราจะเอาดีม่วง
เอาเหรอ ไม่เอาไม่เอากู๊ดไม่เอาครับพี่อาคินครับขอบคุณครับให้ลุงใช่ไหม มาเลยกู๊ดมาเลย อุ้ยโชค เอาละเอาละ ไล่แล้วไล่แล้วเอาแล้วเอาลุย ลุย ไปแล้ว เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เก้า
<laughs>
ไม่ได้เลย เก้าไม่ได้เลย เก้า
เฮ้ยเอาละกูด กูดเข้าไม่ได้ไม่ใช่ทางเข้าลูก มันไม่ใช่ทางเข้าครับกูดเข้าทางนี้ลูก
เอาตอนนี้
เอาเข้าทางนั้นได้ด้วยเหรอครับ ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวรับรองเองนะ
รักลองเหรอ
เดี๋ยวรับรองเอง
ได้เหรอลูกเข้าได้เหรอ กูดไม่สนใจแล้วเอาเข้าไปได้เหรอนะ กูดงงแล้ว
ว้าว
เอากูดงงเลย กูดงงเลย
นี่เราเข้าได้แล้ว
อ๋อเก่งมาก เก่งมากเยี่ยมเลย รักขี่ตัวขาวๆเนี่ย ไปเลยลุย ลุย อุ้ยลุยอุ้ยอย่าชนกันนะครับอย่าชนกันนะครับ ขี่ไปเลยลุย
สีม่วงอ่ะ
ลุย
แม่สีม่วง เอ้าสีม่วงสองละ เอ้าอยู่ตรงนี้อ่ะ
แบ่งกันหน่อยครับพี่อาคินให้สีม่วงให้น้องหน่อย
ลุงละ ลุง
ครับขอบคุณครับรักเอาสีม่วงใช่ไหมอ่ะกูดเอาสีฟ้าหน่อยลูกเอาไหม แบ่งกันนะครับ โอเค บาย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 หน่อยรักบายบายครับ
บ๊ายบาย
บายบายพี่อาคินบายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย กดแชร์ กดไลค์กดแชร์น่ารักด้วย